สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงศิริลักษณ์ระดาวงศ์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชนะการจงรวมกลางค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
ห้องเรียนสะอาดเพราะมีความรับผิดชอบ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
หนึ่ง ชื่อโครงงานห้องเรียนสะอาดเพราะมีความรับผิดชอบ สองนะคะ ที่มาและความสำคัญ จากการสังเกตพฤติกรรมนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ พบปัญหาอย่างหนึ่งคือ นักเรียนไม่ทำความสะอาดห้องเรียน ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุจึงจัดทำโครงงานเพื่อกระตุ้น ความรับผิดชอบ สามนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัย สี่ค่ะ ปัญหา นักเรียนเวรประจำวันไม่ยอมทำความสะอาดห้องเรียน ห้านะคะ สาเหตุ นักเรียนชั้นป .ห้า ไม่ทำความสะอาดห้องเรียน หกค่ะ เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นป .ห้า มีจำนวน สามสิบเอ็ด คน เชิงคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบและมีระเบียบวินัย
เจ็ดนะคะ วิธีการแก้ปัญหานะคะหนึ่งแบ่งตั้งเวรประจำวันนะคะสองทำข้อตกลง และสามนะคะ ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายแปดนะคะ หลักธรรม อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะ จิตตวิมังสา แปดเก้านะคะ ความเชื่อมโยงสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ความรับผิดชอบสิบนะคะ การประเมินสังเกตพฤติกรรมสิบเอ็ดนะคะ ผู้รับผิดชอบนักเรียนชั้นป .ห้า และสิบสองนะคะ ครูที่ปรึกษาหนึ่งคุณครูปณิสรานาวดีสองนะคะ คุณครู คุณครูปริชาติกล้วยภักดี พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ